วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตสีส้ม 1วัน
ชีวิตสีส้ม 1 วันเที่ยวต้องเป็นสีส้มกินก็ต้องสีส้มรู้ปะ
เพราะว่าเรารักส้ม
เพราะว่าหนูรักพ่อ
นี่ทุกคนอยากกินอ่ะ
แก้วเนี้ย
เดี๋ยวนี่สีส้ม
กดนะ กด
จริงๆมันมีสีส้มแต่ว่ามันหมด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับช่อง fadsayong Channel นะคะ วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตสีส้ม 1 วัน
ชีวิตสีส้ม 1 วันนะ
ดูจากชุดนะคะ นี่พร้อมมาก
สีส้มสีส้ม
นี่หาส้มได้เท่านี้
แล้วก็เที่ยวต้องเป็นสีส้มกินก็ต้องสีส้ม
กิน วันนี้เรานัดกันจะไปคาเฟ่แต่เราก็บอกให้ไดหาคาเฟ่ที่เป็นสีส้ม
คาเฟ่ต้องสีส้มแล้วก็หาได้เป็นแบบส้มอิฐแต่ว่าสั่งเวลาสั่งของกินอ่ะพี่วิวต้องสั่งสีส้มน้ำก็ต้องสีส้ม
เดี๋ยวเราไปดู ได้
เดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันเลย
บาย
เนี่ยค่ะก็เลือกหาอาหารที่เป็นสีส้ม แต่ยากว่ะ
เขามีอะไรสีส้มแนะนำไหม
เจอแต่สีเหลือง มีอะไรที่แบบเป็นสีส้มแนะนำไหมคะ
ลูกค้าทานกาแฟไหมคะ
กาแฟ
ไม่หากับ
ไม่ทานกาแฟ
งั้นจะแนะนำเป็นตัว Sunset ค่ะ
วิวน่ากินมากอันเนี้ย
เออ
นี่ไงสีส้มเอาอะไรมาไม่ส้มเอ่ยไข่แดงไส้กรอก
สั่งมากินได้แค่ไข่หรอก อันนี้ก็ส้ม
ใช่
เอาไหม อันหนึ่ง
ส้มทุกอย่างอะที่เนี่ยอันนี้ก็ส้ม
ใช่ กลุ่มโทนด้วย
นี่ก็ส้มข้างนอกก็ส้มแต่ว่า
เดี๋ยวจะไปออกไป
อยากถ่ายรูปข้างนอกด้วย
พาไปดูข้างนอก
ที่นั่งเรายังสีส้มเลย
ใช่ ส้มสิคะ
อร่อยอันเนี้ย อันนี้ก็อร่อย เริ่มต้นด้วยดีนะสีส้มหมด ร้านนี้คือส้มทุกอย่างจริงมันเป็นแบบ
แต่ มันถ้าจบแล้วเนี้ยมันยังขาดของคาวเราจะไปหาของกินที่เป็นของคาวใกล้ๆนี้ก็น่าจะเป็นตลาด
ในกล้องอ่ะมันดูสีแดงนะแต่ของจริงมันเป็นแบบส้มส้มอิฐอ่ะ
ส้ม ส้มเนี่ยส้มเลยมันคุมโทนเราเวอร์
มันคือสีส้มอิฐ
นี่ของสีส้มอีกอย่างเรามาแล้ว
น่ากิน
หอมมาก
หอมมาก
หอมมากนี่นี่นี่มันส้มนะทุกคนดูมันสีเดียวกับชุดพี่แปลว่ามันคือสีส้ม
สั่งเป็นครัวซองแฮมชีสกระดาษอันนี้ยังสีส้มอยากให้เห็นว่ะ
นี่สีส้ม เป็นแรบบิทสีส้มเฮ้ยมีดไม่ส้มอ่ะเราต้องใช้มือเหรอ
มือเราไม่ส้มค่ะ ขนาดไม่ติดชีสยังอร่อยเลยเพราะว่าแฮม
ครัวซองมันร้อนด้วย ทำไมกินแบบไม่สวยเหมือนช่องคนอื่นเลยวะ อร่อย
กินแบบไม่จริงจังนะอันเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมีของที่เราต้องไปกินอีก เราจะไปหา
ทุกคนช่วยเม้นหน่อยสิว่าของกินอะไรที่สีส้มบ้างที่ไม่ใช่ส้มมันมีถังหูลูกส้มปะ
มีแต่ไม่รู้ที่นี่มีขายไหมแต่เขาทำนะ ใหญ่มาก
ถังหูลูกส้มที่นึกออกถังหูลูกส้ม
ทุกคนรู้ไหมว่าคลิปวันนี้ที่ทำแบบว่าทั้งวันสีส้มอ่ะเรา แบบว่า
เรารักส้ม
<laughs> เราได้มาจากไหนแบบ แรงบันดาลใจเรามาจากไหนที่จะถ่ายคลิปนี้ทุกคนรู้ปะ
เพราะว่าเรารักส้มทุกคนรักส้มไหม
เพราะว่าหนูรักพ่อ ใครๆก็รักพ่อปะ
พ่อรักส้มไหมคะ ส้มรักพ่อนะ
ไหนรักพ่อนะ
ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างนอกมันสวยมากเลยนะ เราจะอยู่นี่ไม่นานนะ
เพราะเรามี
เรามีแพลนจะไปต่อ
อย่างอื่นให้ทำอีก
กลับบ้านคลิปเราก็ห้ามจบนะไหน
ว่าแบบ
วันนี้ทั้งวันถ้าจะกินอะไรต้องกินสีส้มเท่านั้นก่อนจนกว่าจะหลับ
ให้คนได้รู้ว่าให้แบบเหมือนให้คนได้อยู่กับเราทั้งวันเลยวันนี้ตั้งแต่เริ่มจนกลับบ้าน ยังไง ทำเพื่อคนดู ทุกคนรู้ไหมเมื่อคืนไอ้ฝันด้วยฝันแบบว่ามีผู้ชายผอม ผอมขาว มาบอกเลขเป็นเลขเลยอะแล้วก็ตรงกับเลขที่บ้านไดที่ใต้เป๊ะเลย ตื่นมาคือแบบรีบโทรไปบอกแม่บอกย่าเลยแต่ว่าไม่กล้าบอกคนอื่นกลัวแบบเขาไปซื้อแล้วถ้าผิด <laughs> เดี๋ยวเขาโทษเรา <laughs> พี่บิวจะซื้อเลขที่ไหนฝันปะ
ลองซื้อไหม
เพราะมันก็ตรงมันตรงกับบ้านเลขที่ใดแล้วก็ บ้านเลขที่ปัจจุบัน
งวดนี้เราซื้อหวยออนไลน์กันถ้าถูกทุกคนก็รู้ไงว่าถูก
ชวนซื้อหวยเลย
จะกลายเป็นแม่หมอไหน เตรียมตัวออกเดินทางได้
<laughs> ไปถ่ายรูปก่อน
ไป
ถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวจะย้าย location
นี่นะคะทุกคนเรามาหน้าร้านแล้วเราก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แปะรูปให้ดูด้วย
ใช่ปึ้ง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  นี่ร้านไม่ส้มตรงไหน
ใช่
ดูดิ
ร้านคือแบบสีส้มหมดเลยนะเอาจริง่
ใช
คือแบบเลือกมาเป็นส้มส้มอิฐอะอิฐส้ม
ใช่
เดี๋ยวใช่
ร้านเนี้ยจริงๆอ่ะมีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานนะแต่ว่าเราอ่ะกินของหวานที่นี่แล้วต่อไปเราจะไปหาของคาวกันที่ตลาด
ถ้าเรากินของคาวที่นี่อีกอะเราจะอิ่มเดี๋ยวเราไปจอแฟร์
ใช่ ใช่เราไปจอร์จแฟร์ค่ะอันนี้ก็ไม่เคยไปนะเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าจอร์จแฟร์มีอะไรบ้างเราก็จะไปดูกันพร้อมกับเพื่อนๆเลยจ้า
แล้วก็เดี๋ยวไปเอารถจอดไว้
ไปกัน จอดร้านอื่น
รถจอดร้านอื่นแต่มานี่แต่ว่าเราเข้าร้านเขาแล้วนะ
เราอุดหนุนเขาแล้ว
เราซื้อของเพราะว่าไม่มีที่จอดรถมาที่นี่ก็ต้องแบบแนะนำให้นั่งรถมาดีกว่านั่งรถแล้วมาลงเพราะว่าไม่มีที่จอด
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะไป นี่นะคะมันไม่มีที่จอดรถเลยจริงๆอ่ะ เส้นทางการเดินทางของเรา เพื่อใช้ชีวิตสีส้ม ส้มเวอร์ซอยเนี่ยคือส้มมากๆ
เรากำลังเดินทางไปที่จอดแฟร์นะคะ ที่นี่คือ รถติดหนักมากตอนมาเท่าไหร่นะ4 นาทีเหรอ
เฮ้อ 4 กิโลครึ่งชั่วโมง
4 อ๋อ4 กิโล 4 กิโลครึ่งชั่วโมงนั่งรถอะนั่งคือจะอ้วกบนรถ
อันนี้ต่อไป5 กิโลครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม
นี่เรากำลังไปหารถติดนะคะเพราะว่าทางจะไปจอดแฟร์รถก็ติดนี่แหละทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันอีกทีที่ตลาดเลยนะคะ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็ มาจอดรถที่เซ็นทรัลพระราม 9เพื่อที่ จะไปตลาดจอร์จแฟร์
มาล่า
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามา ตลาดจอร์จแฟร์แล้ว <laughs> แต่อันแรกคือไดเตะตาเวอร์
มาล่า มาล่าสายพาน
ของโปรดเลยแต่จริงสีส้มนะน้ำหม่าล่า
สีส้มไม่ใช่สีแดง
ใช่มันคือสีส้มถ้ากินก็กินได้ดูวิวข้างหลังสวยมากเป็นตึกไหนดูเป็นตึกดูดิ
นี่วิวข้างหลังพี่วิวว่าอยู่นี่แหละ เท่านี้แหละ
อ๋อ วิวข้างหลังสวย
ตอนนี้ต้องหาน้ำส้มอยากกินน้ำส้ม
ไปหาร้านน้ำนั่นไงร้านผลไม้อ่ะ
ตอนนี้เราถือโกโปรอยู่เหมือนทัวร์จีนมาก
ใช่มีแต่คนเขา
นี่ฮะห้อยอีห้อยอี
สปีกภาษาจีนใส่ ไม่
เขาบอกคนสวยซื้อปลาหมึก
เฮ้ยเรานี่
คนที่ชมเราก็คือจะเป็นพ่อค้ากับแม่ค้าเท่านั้น
ใช่วันนี้เราจะสวยพิเศษ
หายากอยู่นะสีส้มอ่ะ
แต่พี่รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับตลาดนี้มาก นี่ ใช่ไหม
น่ากินไม่มีสีส้ม
นี่ทุกคนอยากกินอ่ะ
แก้วเนี้ย
แต่ไม่มีสีส้ม
อดนะ
จริงๆมันมีสีส้มแต่ว่ามันหมด มีแต่น้ำมะม่วงที่นี่น้ำมะม่วงน้ำทุเรียนไม่มีน้ำส้มค่ะ
ไม่เลย
ส้มไม่รักเรา
แต่เรารักส้ม
<laughs> นี่ทุกคน
ได้ลูกค้าลองชิม
เราเจอร้านน้ำส้มแล้ว
อร่อยมาก
ตัวนี้จะเป็นส้มสี่สายพันธุ์นะไม่ใช่ใส่น้ำตาลได้เลยสองจานหนึ่งแก้วค่ะ
ได้ค่ะเอา
ไดซื้อน้ำอะไรอ่ะ ซื้อสองน้ำเหรอ
สองใจ
อ๋อ สั่งน้ำสองใจนะคะ นี่
เท่าไหร่คะ
นี่น้ำส้มอันนี้คือแบบสีส้มทั้งน้ำสับปะรดแล้วก็น้ำ
เราชิม ให้บิวชิมสับปะรด
สดชื่นมาก
ไปหาอย่างอื่นต่อ
Let's go ก็อร่อยนะ น้ำสับปะรดก็อร่อย
น้ำส้มอร่อยเพราะเขาให้ชิมก่อน
เออ
ดีนะร้านเมื่อกี้ให้ชิมก่อนด้วยอ่ะ
ใช่ อุ๊ย ไอศครีมน้ำปลาหวาน
เคยเห็นในรีวิว ไอติม
นี่ทุกคนไอศครีมน้ำปลาหวาน
ไม่ได้อ่ะ
คือไปที่ไหนเขาก็หนีเห่าใส่ <laughs> หน้าสาวจีนค่ะ หน้าสาวจีน
เพราะว่าเราตาชั้นเดียว
<laughs> ลง
เรากินอะไรกันดีอ่ะ
อยากกินแบบ ไม่จริงจังเพราะว่าจะได้หลายๆอย่าง ไปตามหาเมนูสีส้มกัน แล้วเดี๋ยวเรามานั่ง อันนี้นั่งเสียตังค์ปะ
ไม่แน่ใจอ่ะไม่เคยนั่ง อาจจะเสียนะนั่นอ่ะคนไทยน้อยมากที่เนี่ย
อยากกินแซลมอนย่างเนยค่ะ
เจอแล้วสีส้มกินได้
สีส้ม ขออนุญาตถ่ายนะคะ คนไทยค่ะ
แต่ก่อนย่างเป็นสีส้มนะ
นี่ถ้ามันคือสีส้มนะทุกคน มันคือสีส้ม
แต่พอย่างปุ๊บเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเฉย
ก็ส้ม ตอกบกกีก็คือสีส้ม
ๆนี่ก็สีส้ม
เนี่ยส้ม อันเนี้ยส้ม
อยาก
<laughs> เอาอันนี้ค่ะ แล้วก็ กุ้ง สองไม้ นี่ทุกคนได้มาแล้ว สีส้ม สีส้ม นี่แซลมอนเอาไหม แซลมอนไหม เอาแซลมอนค่ะ ค่ะ นี่จ้า เราไปหาที่นั่งกินกัน โอ้โห อยากกินอ่ะ กุ้งก็อยากกินกุ้งเผา จริงๆของสีส้มอ่ะ เยอะมากเลยนะ แต่ว่าเรากินกันไม่ไหวอ่ะ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้ว
เราได้ แซลมอนดอง แล้วก็ท้องแซลมอนย่างเนยแล้วก็ไข่ เขาเรียกไข่อะไรนะ
ไข่กระทะเหมือนไข่ครกอ่ะ
ไข่กระทะเหรอ
มันไข่ครก
ใช่ แต่ว่าเราแบบ เอาที่โรยกุ้งกับไข่กุ้งมันก็เป็นสีส้ม
ใช่ เราเอาเน้นที่เป็นสีส้มเท่านั้นเลย จิ้มยัง อร่อยเนาะ อร่อยมาก
สีส้ม
กินโชว์เลย กุ้ง
พี่พิวบอกกรุบกรุบที่บอกกรึบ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 
อร่อย
เราชิมอันนี้
หิวแหละเราอะ
ชิมท้องแซลมอน
ไม่เคยกินเลยนะซอสเทริยากิ กับอันเนี้ยซีฟู้ดอะอร่อยไหม เดี๋ยวขอตัวกิน ก่อน
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
เราก็จะมาทำบิงซูชาไทยให้พี่มิวกิน
ใช่ เพราะว่าเราต้องการของหวานแต่ว่าของหวานเราก็ต้องกินอะไรที่เป็นสีส้มเหมือนเดิม
ลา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  สีส้ม
สีส้มสีส้ม
อ่ะเทให้สิ
อ้าวไหนบอกว่าทำให้กินไง
เพราะว่าไหนเวลาทำอันนี้เดี๋ยวจะเทไม่ออก นี่เรามีเครื่องปั่นบิงซูเอง
นี่
ก็ต้องกินสีส้มนะจ๊ะ วันนี้คือแบบเลียวมากให้เห็นทั้งวันว่าแบบทำอะไรบ้าง กลับมาถึงบ้านก็กิน สรุปกินอย่างเดียว
สรุปคลิปกินครับ เน่
นี่อุ๊ยอยากให้เห็นน่ะ แอะ หนึ่งสองสาม ทำไมมันดูแบบมันออกใช่ปะ
อ๋อ
มันดูแบบไม่มีเสียงที่แบบดังครืดครืดครืดอะ
มันแบบ
ละมุนแน่เลยอะ
นมไงมันเป็นนมอ่ะ
อะไรที่เป็นนมมันจะละมุน
คิดดีไม่ได้เลยว่ะ
ทำไม
เห็นแล้วคิดดีไม่ได้เลย
อันนู้นสีเหลืองรู้นะว่าคิดอะไรอยู่อะ ขอดูก่อน เออเหมือนเนาะ พอ
แล้วพอแล้ว
แต่
เฮ้ยออกมามันเป็นสีส้ม สีส้มโอ้โห
โอ้โห โอ้โห พูดได้คำเดียวว่าโอ้โห
ใส่นมใส่นมใส่นม
เราจะราดนมก่อนใส่อย่างอื่น
เขาไม่ได้สปอนเราก็จะไม่ถ่ายให้เห็นหรอก
นมตา
เอานอกถ้วยแล้วเอา
มองไม่เห็นนะ นมจุกๆไปเลย เบาหวาน
ชีวิตขาดหวานไม่ได้เลย
แล้วก็จะใส่คอนเฟลกนะคะ
ยำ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 
ใส่เป็น ตัวแบบ
หมดยัง
อันนี้ด้วย มันเป็นเขาเรียกโกโก้ครันช์ ผสมกันใส่ไปนิดนึงได้แบบได้ดูมีอะไรมากขึ้นแต่ว่ามันไม่ใช่สีส้มนะอันเนี้ยแต่ว่า
อยากกิน
ก็ อยากกินอ่ะ
คอมันส้มแหละเดี๋ยวคลุกกันก็ ส้ม
ซิมเลย
น่าอีทมากทุกคน
เดี๋ยวเราจะเปิดขายหน้าบ้าน
น่าอีทมาก
เดี๋ยวจะเปิดขายหน้าบ้านจะมีใครซื้อปะ
โอเค นี่เป็น beauty blogger นี่น่าอีทไหมล่ะ
สีส้มอ่ะอันนี้ก็ส้ม
หนูอยู่ร้าน
เดี๋ยวจะทำขายหน้าบ้านจะมีใครมาซื้อไหม น่ากินมากอะ โอ้ อืม
เฮ้ย
อร่อย
fadsayong มาชิมหน่อยแล้ว
ทำใจไม่ได้เดี๋ยวมันหลอก แขนใครอ่ะให้ทาย
อร่อยไหม
อันนี้อะไรแล้วส้ม
รสชาไทย
ไข่เค็ม
ฮะ ชาไทย
อร่อย
สีส้ม
<laughs> สีส้ม
สีส้ม เดี๋ยวถือให้
ใส่มาเพื่อกิน อันนี้เยอะ
งาวัดเปลี่ยนใส่เปลี่ยนเสื้อวัดมาดิ อร่อยนะทุกคนอยากให้ทำคลิปบิงซูไหม
จริงทำแบบ
ว่าอยากให้ทำรสอะไร
ใช่เอาแหละ
บิงซู
ทำแบบหลายๆรสชาติแล้วก็มาชิม
เฮ้ยเราเปิดร้านขายบิงซูกันไหม
จริง
แล้วก็ขายให้แฟนสยอง
คลิปต่อไป
ทำคลิปแบบบิงซูรสแปลกๆอะเอาอะ
เปิดร้านขาย
อย่าพูดเสียงดังนะเดี๋ยวไม่ได้ยิน
บิงซูน้ำปลา ใครชอบคลิปนี้นะคะก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้เราใช้ชีวิตสีอะไรอีกเราก็จะทำตามที่ทุกคนบอกแต่ว่าแบบไปใช้ชีวิตนอกบ้านเพราะเราจะไม่ใช้ชีวิตในบ้านแน่นอน
อยาก ให้ใช้ชีวิตสีฟ้าเพราะอยากไปทะเล
อยากใช้ชีวิตสีชมพูอยากเป็นบาร์บี้
อยากให้ชีวิตสีฟ้าช่วยกดหน่อยดิช่วยพิมพ์หน่อยดิ
อยากใช้ชีวิตจียังมีจูปู
สำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง fadsayong นะคะแล้วก็ไปกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะบ๊ายบายจ้า